ตรงกลางเลยครับเดี๋ยวผมจะยืนขึ้นจะได้ถ่ายภาพด้วยกันนะครับ ทุกคนยืนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้แนะนำทีละคนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยื่นไมโครโฟนให้น้องๆแนะนำตัวทุกคนเลยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ชื่อเฟรินนะคะ มิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ ส่วนสูง 167 ค่ะ น้ำหนัก 50 ค่ะ
ค่ะ ปอยค่ะ มิสแกรนด์นครพนมค่ะ ส่วนสูง 167 น้ำหนัก 50 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิวหยกมิสแกรนด์ชุมพรค่ะ ส่วนสูง 172 น้ำหนัก 50 กิโลกรัมค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าบาร์บี้ค่ะ มิสแกรนด์เชียงใหม่ค่ะ ส่วนสูง 166 น้ำหนัก 42 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูริต้าค่ะ ครูสอนว่ายน้ำนางเงือกค่ะ ส่วนสูง 165 น้ำหนัก 49 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูวันค่ะ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนสูง 170 น้ำหนัก 52 ค่ะ
ผมเรียนให้ทราบนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตสลับตำแหน่งครูริต้ากับหนูวันนิดนึงไปอยู่ด้านนี้นะครับ จะเพื่อสลับกันสลับข้างกันนิดนึงครับคือหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป นำทุกท่านเนี่ยขึ้นเรือ รอบหนึ่งเพื่อทบทวนกระแสน้ำทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้น นะครับก็จะส่งทุกคนขึ้นบนเรือ พอขึ้นบนเรือแล้วจะโดดทีละคนเรียงลำดับของมิสแกรนด์จนจบที่คุณหนูวันกับ ครูริต้าจะขึ้นคือเราจะ